Welcome one and all สวัสดีค่ะ อยู่กับปอฝอนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมา get ready with me กัน ไปถ่ายรูปติดบัตรสมัครงานสัมภาษณ์งานต่างๆ ลุคที่ได้ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ คือเราจะไม่ได้เน้นสีสันอะไรมากอะให้มันดูสุภาพเรียบร้อย แต่ก็ยังดูสดใสดูแบบไม่ซีดไม่ป่วยก็ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วว่าลุคนี้แต่งยังไงหรือใช้อะไรแต่งกันบ้างก็ไปชมกันได้เลยค่ะ อันนี้เราลงเป็นสกินแคร์มาแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาใช้เป็น tone up เซรั่มของ Fleen Beauty เอามาลงปรับให้ผิวมันดูไม่หมองอะแล้วก็ตัวนี้เป็นเซรั่มก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นเข้าไปอีก เสร็จแล้วเราก็จะมาลงเป็นกันแดดเพิ่มนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เขามี SPF แค่ 15 เอง ซึ่งแน่นอนว่าไม่เพียงพอต่ออากาศประเทศไทย อันนี้เดี๋ยวเราก็จะรอให้ทุกอย่างซึมลงผิวก่อนนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วด้วยความที่ลุคในวันนี้เนี่ยเราไม่ได้อยากให้แบบมันดูแต่งหน้าหนักหรือหนาเกินไป งานผิวเราก็เลยจะมาใช้เป็น face tint แทนนะคะ อันนี้เราบีบลง palette ก่อนนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะลงด้วยแปรงรองพื้นแบนๆนะคะ รองพื้นที่ได้มันจะได้มีความเป็นชั้นบางๆอะ พอเกลี่ยทั่วหน้าแล้วก็ใช้แปรงรองพื้นเนี่ยแหละตบๆให้ทุกอย่างเข้าผิวแล้วก็เผื่อมีรอยแปรงด้วยนะคะ ก็ใช้อันนี้ blend ไปเลยสำหรับกลบรอยสิวนะคะ เราจะมาใช้เป็นคอนซีลเลอร์แบบครีมของจองแซมุน อันนี้เราก็บีบรองพื้นเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็แตะเอาคอนซีลเลอร์สีพอดีกับผิวมาผสมกับรองพื้นนิดนึง เพราะว่าบางทีคอนซีลเลอร์เนื้อครีมมันอาจจะแห้งไปได้อะถ้าเราลงตรงๆไปเลย แล้วเดี๋ยวมันจะไม่ค่อยกลืนไปกับรองพื้นเท่าไหร่ แล้วเราก็ค่อยมา tap บริเวณที่เราต้องการการปกปิดเพิ่ม คือลุควันนี้เราอยากให้มันดูclean clean ดูเรียบร้อยหน่อย เพราะฉะนั้นเราก็จะให้เวลากับงานผิวนิดนึงนะคะ สำหรับลงใต้ตาเราก็เหมือนเดิมนะคะ แต่อันนี้เราจะใช้คอนซีลเลอร์ที่สีสว่างขึ้นมานิดนึง แล้วก็ผสมกับ corrector สีส้มนิดหน่อย เอามาผสมกับ face tint ที่เราลงไปนะคะ เราปาดก่อนเบาๆ แล้วก็ค่อยๆ tap เอาจริงนี่เราหยิบแปรงผิดนะเนี่ย จริงๆ เราควรจะใช้แปรงที่หัวเล็กกว่านี้ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ก็ค่อยๆ เกลี่ยไป อันนี้ตรงจุดที่ใต้ตาเข้มที่สุดนะคะ เราจะเปลี่ยนมาใช้เป็นแปรงหัวเล็กลง แล้วก็มาย้ำตรงนี้อีกนิดนึง สำหรับลุคนี้เราอาจจะไม่ได้เน้นสีสันอะไรมากนะคะ แต่ว่าเราจะเน้นความมีมิตินิดนึง ก่อนอื่นเราก็จะมาลงเป็น bronzer แบบครีมนะคะ เราก็ใช้กับแปรงที่หัวเล็กๆ แล้วก็มีความ precise นิดนึงอะเอามาลงตรงกรอบหน้าเป็น base ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยเพิ่ม shading แบบฝุ่นเข้าไป สำหรับ contour จมูกเราจะมาใช้เป็น matte stick ของ Fenty นะคะ เพราะว่าของ Makeup by Mario เมื่อกี้ formula เขาจะมีความแบบชุ่มชื้นนิดนึงอะแต่บริเวณ T-zone จะเป็นบริเวณที่หน้าค่อนข้างมันใช่ไหมล่ะ ถ้าเราเอาอะไรที่แบบลื่นๆมาลง เดี๋ยวหน้ามันก็จะยิ่งมันเข้าไปใหญ่ แล้วก็ Product แบบครีมอันสุดท้ายนะคะ เราจะมาลงเป็นครีม blush อันนี้จะเป็นสีแบบว่าม่วงลาเวนเดอร์อ่อนๆอะก็เน้นลงเป็น base ก่อนเหมือนกัน เวลาที่เราปัดแก้มแบบฝุ่นนะคะ สีมันจะได้ดูพอปขึ้นดูสดใสขึ้น เสร็จแล้วเสร็จแป้งนะคะ ใต้ตาเราก็จะมาใช้เป็นแป้งอมชมพูนิดนึง ให้ใต้ตามันดู bright ดูสว่างขึ้น แล้วตรงกรอบหน้าที่เหลือนะคะ เราจะมาใช้เป็นของ Laura รุ่น Aura Blur อันนี้เราก็จะใช้เซตทั่วหน้าเลย แต่เราเซตบางมากๆเลยนะคะ เพราะเราไม่ได้อยากให้ผิวมันดูแบบแห้งเป็นแป้งๆมากไปอะ สำหรับคิ้ววันนี้เราก็ใช้เป็นที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นนะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ เราก็วาดไปตามทรงคิ้วธรรมชาติเอาเลย ก็จะเน้นหางคิ้วให้ชัดๆหน่อย แล้วสีที่ติดอยู่ที่แปรงนะคะ เราก็ค่อยเอามา blend ตรงหัวคิ้ว แล้วเมื่อคืนอะเรากันคิ้วตรงนี้แหว่งไปนิดนึง เราก็จะใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะ มาเติมเพิ่ม แล้วเราก็จะเซ็ตขนคิ้วด้วยมาสคาร่าใสธรรมดาเลยนะคะ เน้นให้คิ้วมันแบบเป็นทรงเฉยๆอะจะได้ดูเรียบร้อยสำหรับตาวันนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะคะ เราจะใช้เป็น palette ของ Wakemake เราจะเริ่มจากใช้เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ เอามา cut เบ้าเพิ่มมิติให้กับตาก่อน เสร็จแล้วเราก็จะใช้เป็นสีนี้นะคะ ผสมอันนี้นิดนึง มันจะออกเป็นแบบน้ำตาลอมม่วงตุ่นๆอะเอามาลงไปทั่วเปลือกตา คือเราก็จะลงแค่ให้เหมือนเปลือกตามีสีก็พอ แล้วก็ขอบตาล่างด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้แปรงหัวตัดแตะสีสว่าง เอามาลงตรงโหนกคิ้ว แล้วเราก็จะใช้เป็นอันนี้นะคะ คือมันไม่ถึงขนาดเป็น shimmer อ่ะ มันแค่แบบเหลือบๆนิดหน่อย เอามาลงกลางเปลือกตา แค่แบบให้พอกระพริบตาแล้วมันดูมีอะไรอ่ะ แล้วก็เพิ่ม axial sound ไปที่ด้านล่างนิดนึง แล้วก็กรีดอายไลเนอร์สีดำไปที่ปลายหางตา อันนี้เราใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลเข้มนะคะ มา blend อายไลเนอร์นิดนึง แล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะ อันนี้เราใช้เป็นของ Clio อันนี้เราไม่ได้ปัดให้แบบมันดูหนามากนะ แค่เหมือนเน้นเส้นขนตาให้มันดูชัดขึ้นเฉยๆอะเสร็จแล้วเราก็จะปัดขนตาล่างนิดนึงนะคะ ใช้เป็นมาสคาร่าสีน้ำตาล ต่อไปก็มาเก็บกรอบหน้ากันนะคะ ด้วย shading แบบฝุ่น ก็คือเอามาลงทับบริเวณที่เราลง shading แบบครีมไปอะแล้วก็ใช้สีอ่อนนะคะ มา contour จมูก แล้วก็มาเพิ่มเงาตรงถุงใต้ตาด้วยนิดนึง ปัดแก้มแบบฝุ่นนะคะ เราจะใช้เป็นสีนี้จาก palette ของ Dasique เอามาลงตรง Apple Cheek ก่อน แล้วก็จมูกด้วยนิดนึง สีที่ติดอยู่ที่แปรงนะคะ แล้วก็มาลงตรงหน้าผากนิดหน่อย แล้วก็คาง เสร็จแล้วกับแปรงที่หัวเล็กลงนะคะ เราจะมาแตะเป็นสีเข้ม เอามาลงตรงกลางเป็นวงกลมเล็กๆ ไฮไลท์นะคะ เราจะเริ่มจากใช้เป็นสีนี้ ผสมอันนี้นิดนึง คือเราเลือกตัวนี้มาเพราะว่ามันแบบวาวละเอียดดีอะจะไม่ได้เห็นเป็นเม็ด shimmer หรือ glitter ชัดๆ แต่ผิวก็คือฉ่ำน้ำสุด เสร็จแล้วก็เปลี่ยนมาใช้เป็นแปรงหัวเล็กนะคะ มาไฮไลท์ตรงจมูก แล้วก็หัวตา สุดท้ายลิปสติกก็เราจะใช้เป็น lip liner นะคะ มาเขียนขอบปากก่อน แล้วเราก็จะลงเป็นโรแมนนะคะ สี Bare Wine จะออกแบบ cool tone นิดนึง แต่ว่าสีไม่ได้เข้มไม่ได้จี๊ดจ๊าดมาก สุดท้ายนะคะเราก็จะมาเซตด้วย finishing powder นิดนึง ช่วงหน้าแก้มตรงเนี้ย smile line และนี่ก็เป็น finish look นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเราก็หวังว่าทุกคนจะชอบลุคนี้แล้วก็ชอบวิดีโอนี้กันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมวิดีโอในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ